ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น คลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปกดลิงก์แล้วก็ทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้เชื่อว่ามีสิ่งที่คุณสนใจอยู่เพียบ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2020 ไม่น่าพลาดสื่อประโคมข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อซิลเฟราน เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้ได้แข้งใหม่แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดมีข่าวจ่อปิดดีลกระชากตัวเฟรานตอเรสปีกดาวโรจน์ของมาเลเซียมาร่วมก๊วนเผยค่าตัวอย่างถูกแหละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมมหาเศรษฐีเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้เต็มทีแล้วจะได้ตัวเฟรานตอเรสปีกดาวรุ่งพุ่งแรงของบาเลนเซียนะครับทีมดังในศึกเวทีลาลิกาสเปนมาเสริมทัพตามการรายงานจากมาก้าสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนสำหรับดีลนี้เรือใบสีฟ้าจะต้องจ่ายค่าตัวดาวเตะชาวสเปนิชในวัย 20 ปีจำนวน 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 900 ล้านบาทนะครับบวกกับโบนัสอีก 12 ล้านยูโรหรือประมาณ 432 ล้านบาทครับขณะที่เฟรานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกันได้เรียบร้อยนะครับทั้งนี้ในฤดูกาล 2019-2020 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเฟรานซึ่งเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและก็ปีกขวาลงเล่นให้กับทัพไอ้ค้างคาวไปแล้วรวมทุกรายการ 44 นัดและกดไป 6 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์แหละครับ อยากได้มากบาร์เซโลนาพร้อมสู่ขอดาโลจากแมนยู มุนโดเดปอร์ติโบสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาระบุว่าไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาพร้อมเดินเครื่องล่าตัวดิโอโกดาโลแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเชื่อว่าค่าตัว 10 ล้านปอนด์น่าจะเพียงพอต่อการปิดดีลนี้นะครับบาร์เซโลนายักแจงศึกเวทีลาลิกาสเปนพร้อมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดิโอโกดาโลแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพตามการรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบสื่อดังของแคว้นกาตาลุญญาล่ะครับโดยดาโลเคยดูมีอนาคตที่สดใสในตอนที่ย้ายจาก FC ปอร์โตมาอยู่กับแมนยูนะครับได้ค่าตัว 19 ล้านปอนด์หรือประมาณ 760 ล้านบาทในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2018 แหละครับหลังจากได้รับโอกาสลงเล่นหลายนัดก่อนที่จะจบฤดูกาล 2018-2019 ด้วยการลงเล่นไป 23 เกมในทุกรายการแหละครับแต่การเข้ามาของอารอนวันวิสซาก้าในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ทำให้ดาวเตะชาวโปรตุเกสแทบไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ โดยจนถึงตอนนี้ในซีซั่น 2019-2020 เขาได้ลงเล่นไปเพียง 11 นัดในทุกรายการเท่านั้น และจากเรื่องดังกล่าวทำให้ดาโลตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบก็แฉว่าบาร์เซโลนาพร้อมเดินเครื่องดึงตัวมาร่วมทัพแหละครับโดยที่บาร์ซ่าเชื่อว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 400 ล้านบาทแหละครับโดยที่จริงบาร์เซโลนาเคยแอบเหล่ดาโลมาแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับปอร์โตแต่ว่าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ตัวดาวเตะเลือดไฟทองไปครองแหละครับโดยตอนนี้ดาโลเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก 3 ปีนะครับอย่างไรก็ตามปีศาจแดงอาจจะขายเขาเพื่อหาเงินไปเป็นทุนในการเสริมทัพเช่นเดียวกันนะครับ แมนซิตี้จัดหนักบอร์นมัธยอมขายอาเก้ค่าตัวลดเกือบครึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กองหลังคนใหม่ตามความต้องการของเป๊ปกวาร์ดิโอลาหลังจากที่บอร์นมัธยอมขายนาธานอาเก้ในราคาที่ลดลงมาเกือบครึ่งจากที่เคยตั้งเอาไว้แหละครับบอร์นมัธสโมสรน้องใหม่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษบรรลุข้อตกลงขายนาธานอาเก้ปราการหลังชาวดัชให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยค่าตัว 41 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,640 ล้านบาทตามการรายงานจากสื่อและสำนักในประเทศอังกฤษอย่างเช่นสกายสปอร์ตเดลิเมลแล้วก็เดอะมิเรอร์นะครับโดยเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับเพื่อทวงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับขึ้นมาจากลิเวอร์พูลนะครับและก็ได้เล็งกองหลังชาวดัชวัย 25 ปีเป็นเป้าหมายการเสริมทัพเบอร์ 1 นะครับหลังจากฤดูกาล 2019-2020 สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทัพเดอะเชอรี่หลังจากลงเล่นไปแล้วรวมทุกรายการ 31 นัดและก็ทำไป 2 ประตูด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้บอร์นมัธเคยตั้งค่าตัวอาเก้ไว้สูงถึง 80 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,200 ล้านบาทแต่ด้วยสถานการณ์ของสโมสรที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้ต้องยอมขายในราคาที่ถูกกว่าที่ตั้งเอาไว้เกือบครึ่งหนึ่งเลยแหละครับแล้วขอบคุณทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับ3ดีลนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ